พี่บอสน้ำมันหมดอ่ะ
แล้วแกไม่แดกน้ำอะไรน้ำมันจะไปยืนบ่นหรือว่ามันจะไปอิ่มหรือเปล่าล่ะ
เฮ้ยจะเอ๋
แทงน้ำแทงไงอ่ะ
คัดก่อนนะแก้มมาแล้วไอ้โดนเพี้ยแล้วถือมาอีกแล้วแก้ม
ไหนวะ
แก้มข้างบน
แก้มแก้ม
อีนกชั่ว
สวัสดีครับพบกับครั้งแรกของเรานะครับกับรายการจับน้องมากดทาง PEEPZ ครับผมและแขกรับเชิญของเราครั้งแรกก็คือน้องแก้มใหม่
สวัสดีค่ะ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 
ขณะนี้เป็นเวลาบ่ายสองเราจะลองเล่นเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นเกมเอาตัวรอดทาง พี ซี ชื่อว่า Raft น้องแก้มรู้จักไหมจ๊ะ
ไม่ค่ะ
เคยเล่นเกมอะไรมาบ้างในชีวิตนี้
พี บี ก็เล่นฮอน อาร์ โอ วี อะไรพวกเนี้ย
เฮ้ยมี basic อยู่นะนิ้วนิ้วนี่คลิกเร็วไหม
นิ้วไม่เท่าไหร่
เกมนี้มันเป็นยังไงพี่บอสเกม Raft
มันเป็นเกมที่เริ่มต้นมาเราจะอยู่บนแพโง่อันหนึ่ง
อยู่บนแพไม้
ใช่แล้วมันจะมีฉลามล้อมรอบอยู่แล้วมันมีของแบบลอยมาเงี้ยเราต้องเอาเอาของพวกเนี้ยมาสร้างแพขยายใหญ่ขึ้นสร้างจนสุดท้ายมันสามารถเป็นเมืองลอยน้ำได้เมืองหนึ่งเลยครับผม
เอาน้ำทะเลมาต้มมาอะไรอย่างเงี้ยตกปลามาย่างมากินมาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเอาตัวรอด
เพราะฉะนั้นคือในระหว่าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นะครับที่เราจะทำการเล่นเกม Raft โดยที่เราจะแบ่งเป็นกะกันแบ่งเป็นคู่คือเล่นเกมคนเดียวน่าจะไม่รอดสำหรับเกม Raft
ใช่ครับ
ต้องช่วยกันก็คือเราจะแบ่งเป็นคู่ไปเรื่อยๆเราจะสอนน้องแก้มใหม่ดูก่อนว่าจะต้องเล่นเกมนี้จะต้องเริ่มต้นเริ่มเล่นยังไงแกมาเนื้อคือเดี๋ยวผมจะคอยหาอาหารให้ในชีวิตจริง
ชีวิตจริง
คอยฟีดพวกคุณไว้เพื่อไม่ให้คุณตายเริ่มกันเลยตั้งแต่พาน้องแก้มใหม่ไปลองเล่นเกม Raft กันครับ
เกี่ยวเคยเกี่ยวไหมแก้มแก้มเคยเกี่ยวหรือเปล่า
ปกติไม่ค่อยเกี่ยวเอง
เออ
แก้มคงไม่ชำนาญเกี่ยวแน่เลยอ่ะ
พี่ชำนาญเดี๋ยวพี่เกี่ยวให้ นี่พี่เกี่ยวให้แก้วอยู่เฉยๆนี่แล้วเกี่ยวขยะเนี่ยมาสร้างแพ
อันนี้คือพี่บอสสร้างอะไรครับ
ผมสร้างเตาย่างครับเวลาแบบเราตกปลาอะไรเราจะเอามาย่างตรงนี้ครับ
เฮ้ยจะเอ๋ออกซิเจนก็จะหมด
skill ผมตกว่ะพี่เพชร
อันนี้คุณสร้างอะไรเพิ่มไหมคุณบอส
อ่าสร้างที่ต้มน้ำอีกอันนึงครับเพราะเดี๋ยวมันไม่พอเฮ้ยไอ้หลามอยู่ไหนเสียง
อะไร อะไร
เฮ้ยแทงมัน
ไอ้เหี้ยตกน้
ำลงขึ้นมาก่อน
วิธีการสร้างแพเขานะครับเขาจะเอาพลาสติกลงไปข้างล่างนะครับ
ลงไปนะชอบความแบบนี้ชอบ
เรารีวิวไงรีวิวไง
รีวิวแล้วก็แบบ
เกมมันมี detail นะเออ
อุ้ยนี่มัน
ไอ้แกได้แก
แกลงขึ้นมาขึ้นมา
ฉลามแดกฉลามแดกมาแล้ว
ฉลามแดกแล้วลงขึ้นมาเป็นบาร์เป็นบาร์กระโดดขึ้นมาเออรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วโดนมาหมดเอ้า
รอตายเฉยเลยว่า
หลังจะไหม้แล้ว
มึงเหรอนี่แทงแทงสวนไปทีนึง
ยังไม่เห็นจะใหญ่ขึ้นตรงไหนเลย
บอสน้ำมันหมดอ่ะแก้มแก้มจะตายแล้วอ่ะ
แล้วแกไม่แดกน้ำอ่ะน้ำมันจะไปยืนบ่นหรือว่ามันจะไปอิ่มหรือเปล่าล่ะ
แก
ตักน้ำ
น้ำอยู่เนี่ย
ตักก็หนูมันอยู่ ตรงเนี้ยหนูไม่เห็นน่ะใจเย็นๆได้ไหม
ต่อก็โทษโทษโทษ
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับสำหรับจับน้องมากด อี พี นี้นะครับผมตอนนี้เกิดอะไรขึ้นมาครับพี่เพชรครับ
ตอนนี้พื้นที่แพมีความกว้างขึ้นครับผมคือน้องสร้างพื้นที่เยอะขึ้นแล้วก็มีเตาปิ้งมีเตาย่างปลาสองเตา
ครับ
มีหม้อต้มน้ำสองหม้อก็คือไม่อดตายแล้วแน่นอน
พี่ไม่อยากติดเกาะเลยพี่อยากแก้มมากกว่า
ติดอะไรครับ
บอกขอให้นึกว่าบายกัน โอ้โยนสมอเบี้ยวเลยเมื่อกี้ วิวัฒนาการของคนป่าของเรา ตอนนี้เราทำขวานหินได้แล้ว
ขวานอะไรนะ
ขวานหิน
ได้ยินแต่เสียง
ฉลามจะเริ่มเจ็บแล้ว
มันมันมันเริ่มจะตายพี่เห็นรอยรอยรอย
อ๋อมันคือตัวมันคือตัวเดิม
ตัวเดิม
ใช่ตัวเดิมตอนนี้เราจะต้องฆ่าฉลามให้ตายก่อนนะครับเพราะผมอยากที่จะไปเก็บหินเก็บเหล็กที่มันติดอยู่ตรงเกาะ
นี่
โอ้นั่นไงโดนกัดเลยมันจะเกาหัว
เนี่ยแก้มจะไอ้นั่น
แก้มพี่แบ่งพี่แบ่งมะม่วงให้ลูกหนึ่งมีแตงโมด้วยแก้แตงโมป่ะ
แตงโม
แตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม
ตอนนี้ค่อนข้างสถานการณ์ดีครับพี่มีใบเรือแล้วมีอุปกรณ์มากขึ้นแล้วอุปกรณ์ research ก็มี
อันนี้คือหอกเป็นหอกเหล็กยัง
ยังครับยังเป็นหอกไม้อยู่ครับ นี่
นี่โอ้โห
ฉลามมีแผลเยอะแล้วนะฮะ
โคตรเซียน
เจ็บเยอะแล้ว
โคตรเซียนดูครับหอกมาสามอันนะคิดดูดิกระจอกว่ะไอ้ แม่งมาดิวะ มึงมานี่เรียบร้อยตายดูฉลามก็ต้องดูของก็ต้องเก็บปืนก็ต้องระแวงอีกพี่มีมะพร้าวอยู่พี่กินน้ำมะพร้าวได้อยู่แก้มเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยแก้ม เดี๋ยวพี่กลับไปอีกเดี๋ยวรู้ แดกไปสามลูกครับเมื่อกี้ อันนี้มีอีกอย่างนึงครับผมคราฟไอ้ธงนี่มา เอาไว้ดูกระแสลม ต้องรื้อแพแดกแล้ว เอ้าขวานหักจบ
เอ้าหมดอีก
หมดทุกอย่างชีวิต
ทำอะไรไม่ได้เลย
ฉลามก็มา
ฉลามแดก
ชีวิตขาด
อย่าไม้กู เฮ้ยเหี้ยไม้ยังไม่มีอยู่แกจะเอาปิ้งอะไรปิ้งปลา
ปิ้งปลา
เออต้องปิ้งกินก่อน
ทำเมนูแก้ง่วงให้ดีกว่า
เอาเลยเหรอ
เออ
ผมยังไม่ง่วงเลยพี่
เฮ้ยเล่นมาต่อเนื่องแล้วมันต้อง
ผมยังไม่ผมยังไม่ง่วง
อันนี้คือแบบปกติที่เราเตรียมไว้ที่แบบเป็นดองอันนี้ เราดองกับเครื่องดื่มชูกำลัง
มันไม่ได้พี่มอส
โอ้โห
ตื่นตื่นตื่น
โอ้โห
อร่อย
เปรี้ยว
อืมมันกลิ่นแปลกๆอ่ะ
บูดวะ
อันนี้ไม่ได้มีอะไรเลยนะกินอะไร
มาจากมือพี่ป่าวะ
อ๋อใช่ใช่ใช่มะนาว
ได้พี่เดี๋ยวผมจะดูแลพี่อย่างนี้เพื่อเดี๋ยวรอถึงคิว ต้องก้มลงมาดูเป็นผ้าเช็ดตีนพี่หาเลย
พวกพี่จะได้สบายสบาย
เมื่อกี้จะกิน
เห็นอะไรใกล้ปากจะกินอย่างเดียวเลยอ่ะ
เอออะไรใกล้ๆจะอ้าปากงับอย่างเดียวเลยเชีย
เป็นแท่งๆอ่ะ
เฮ้ยเคยเจอแท่งเล็กขนาดนี้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวก็เจอ
ฉลาม พี่บอสอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยไหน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 
ข้างหลังพี่มันกินไปหมดแล้วนะ
กับตอนนี้เวลาสองทุ่มกว่า สองทุ่มจะครึ่งแล้ว
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เริ่มเซียนแล้ว
ที่กรองน้ำตอนนี้เราได้เครื่องกรองน้ำ
ของ
ดี ไอ วาย มาแล้วนะครับผม
ไม่มีเลยเลย
อย่าอย่าตะข่ายกูกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ย
แทงมันแทงมัน
กูตะข่ายกูก็ตายเลย
อ่าเดี๋ยว
อ่า
เรียบร้อย
เห็นไหมหนูลงน้ำได้แล้วลงน้ำได้แล้วใช่ปะ
อย่าเพิ่งคน เออ
อ่า
ได้เลยโดดเลย
แก้มซ้อมเลยซ้อมเลย
ต่อไปก็จะแก้มแก้มลอง
ฟ้า บ บุ๋งบุ๋งบุ๋ง
ว่ายน้ำ
กด spacebar ขึ้นนะอย่าลืมจมน้ำตาย
นี่คืออะไรอ่ะ
แก้มแก้มจะขาดใจตายแล้วเงยหน้าเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น
แก้มแก้มออกซิเจนจะหมด
เออขึ้นไปเออ
แก้มของขาดอะค่ะ
ใช่ครับ ทุกคนออกจากห้องไปก่อนไป
ตอนนี้เราได้วิวัฒนาการอะไรมาบ้างครับพี่บอส
ตอนนี้นะครับเราได้เตาหลอมขึ้นมาครับผม
ตลอดไม่ทำอะไร
เตาหลอมเอาไว้หลอมเหล็กครับ
พอมีเหล็กคราวนี้เราก็จะแทงฉลามได้ดีมากขึ้น
ใช่ครับผมตอนนี้หอกเราเป็นเหล็กแล้วเราสามารถฆ่าฉลามตายได้ไวขึ้น
อ่านี่เรายาวย่างเต็ม
ตัวหนึ่งคือเต็มเตา
ทำไมไม่ได้นะ
โอ้ย่างได้กี่ชิ้นเนี่ย
สามสามชิ้น
อ๋อย่างได้สามชิ้นโอเคนี่ไงเลิศอ่ะ
ของน้อยลงครับภาพรวมอาจจะดูแบบของน้อยแต่ว่ามีคุณภาพก็คือ
อุ้ยเอาอะไรกูเลยอ๋อตก
โอ้ยไหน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  กูโดดโหยงเลย
ของอัปเกรดขึ้นนะครับภาพรวม
โอ้โห
ตกใจ
กระโดดเลยอะ
ผมว่าน้องแก้มลงไปล่าดีกว่า
ลงไปในน้ำเลยอะนะ
เออมาเดี๋ยวเราเราถึงเกาะแล้ว
แล้วไม่พอถึงน้ำลงนะแทงน้ำแทงไงอะ
คัดก่อนกันนะ มันจะฝืดๆหน่อยเพราะว่ามือเรามันอันนี้ไง
ดูฟันดิดูฟันดิโอ้ตายแล้วว้าย
อย่า เฮ้ยแก้จะเข้าระวังระวัง
คนอื่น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 
อย่า
คนอื่น
อย่าเข้าใกล้นะระวังโดนฟันพี่นะแก้ม
คนอื่น
ไหนไหนขอดูหีบหน่อย แก้มดูหีบหน่อย
คนแย่ดูดิ คนแย่
ขอดูหีบหน่อย
หีบมากมายหลายหีบยงหีบหมี
เฮ้ยแพ้อย่าไปเร็วดิแพ้อย่าไปเร็วดิ
พี่ว่าโดนสักเงียบ โดนสักเงียบไม่มาแล้ว
เร็ว
อืมตื่นเต้นดีครับ
ไม่ได้แดกกูหรอก
ไม่ได้แดกกูหรอก
อุ้ยมา
เฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
พี่
ฉลามอยู่ไหน
พี่
ของอยู่ไหน
ของไม่ได้แล้วอ่ะเหี้ยของ
เอาเชี่ยของลอยหายไอ้นี่ไงนี่ไง
ฉลามยิ้มเลยอยู่ดีก็โดดลงมา
ไม่น่าเลย
ไม่เคยเล่นเกมแล้วตื่นเต้นขนาดนี้ก่อน
ของเริ่มล้ำขึ้นครับพี่พวกเตาหลอมพวกหม้อปิ้งย่างอะไรต่างๆมันใหญ่ขึ้นละเตาปิ้งย่างแล้วก็ที่สำคัญมีไอเนี่ยที่หย่อนสมอที่บอสภาคภูมิใจมี
นี่
ขี้อวดเหรอ
เออ
หน้ากระทรงโจรว้า
อ่ะ
บอสเดี๋ยวพี่ขอลองมึงดิ
ได้มา นี่แหละงานหยาบแล้วสอนพี่ปัดเล่นเนี่ย
นี่มาแล้วเอาละ
ไหนอยู่ไหน
แค่เอาเฮ้ย
พี่จะลงไปบวกกับมันเลยอะนะ
เอาเลยเหรอพี่ของเยอะมากแล้วในตัวผมอะ
กินน้ำกินข้าวไหนไหนไหน
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ไปไป จึง
มันอยู่ไหนวะ
จึงโอเค ซ่อมพี่ซ่อมซ่อมก่อน
อ้าวดิ
โอ้
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
สายเลือด
ยิงเนี่ยพอมัน
เฮ้ยนี่ไงอยู่ฉลามแก้มลงไปเลยได้ไหม
ยังไงก็แพ้ปุ๊บนี่โดนนะอันนี้คือโดน
เฮ้ยเชี่ยอย่าเก่ง
จังหวะนี้คือโดนนะพี่
ไปไหนมึงไปไหนอะ
ระวัง
เฮ้ย
อุ้ยแก้ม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 ลงไปแก้มจะตายปะให้ทาย
แกมาเลยแกมาบอกเลย
แก้มามาแก้มลงมาเลย ลุมมันอุ้ยเรียบร้อยผมว่าเดี๋ยวพี่ได้ลงไปอุ้มไปแก้วแน่นอน
มันอยู่ไหนมันมันอยู่ไหน
เออมีสิทธิ์ตายกันหมด
แกมาแกมาแกมา
หายใจ
แก้วขึ้น
แก้มแก้ม
ก่อน
มาก่อน
ขึ้นมาพักก่อนขึ้นมาพักก่อนกำลังหันเรืออยู่นู่นเยี่ยมกระโดดสเปซบาร์
แก้วอยู่ไหนวะ เอ้ยเลือดหนูเกือบงับตูด
อ่า ตั้งหลักก่อนตั้งหลัก
นั่นไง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 
นั่นไงนี่ไง
มาแก้ม
ไปลุย
จุ๋ม
จังหวะครับจังหวะ
ลุยเฮ้ยพี่ปัด
อุ้ย
นี่แก้มจ้วงเลยพี่ปัดเอาเรื่อง
เอาเรื่องว่ะ
ไหนวะ มันอยู่ไหนแล้วอ่ะ
นี่อยู่ตรงพี่ปัดเนี่ยหันหน้ามาตรงหลังแพ
แป๊บนึงหายใจก่อนดิ
เออเฮ้ย ตายเฉย
โอ้ยตกบวก
เฮ
อ๋อ
ฉลาม
เป็น้ไงล่ะ
พี่ปัดแรกกดอีค้างครับพี่
เฮ้ย
ได้เลย
อุ้ยแปลว่าแก้มก็ดำน้ำได้อย่างสบายใจ
เอาเรื่องว่ะ
ระหว่างนี้ก็คือฟาร์มพวกไม้ก่อนไหมเราขาดไม้เยอะมากเลย
เก็บของในใต้ทะเลได้แล้วเก่ง
เฮ้ยเท่
เฮ้ย
วิวัฒนาการ
Is this a dream?
กะของเราแล้วก็ฟาร์มตัวแพรต่อทำอะไรไปหลายอย่างมากตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเวมาให้แก้มเล่นต่อพอดีเมื่อกี้พี่ปัดก็ไปประชุมตอนนี้ก็เลยเหลือพี่กับบอสแต่ว่าตอนนี้คือง่วงมาก
ไม่ไหวแล้วจะหลับเลย
เออเห็นแก้มยังแบบ alert อยู่แก้มมีวิธีช่วยพวกพี่ให้แบบ
อืม
ตื่นไหมคือกาแฟก็กินนะเมื่อกี้
นี่ไง อรุณเบิกฟ้าไงเหมือนที่พระอาทิตย์ขึ้นในเกม ไป ลุกออกกำลังกายตอนเช้า
ลุกลุกพี่จะให้พวกพี่ทำอะไรตอนนี้
ยืดเหยียดเพราะว่าแบบพอเรานั่งนานๆนี้ใช่ไหมมันจะเมื่อย
ไหน
ยืดยืดยืดยกมือขึ้นยกมือขึ้นไปทางขวาเอาตัวไปทางขวา
ไม่ทั้งหัวนะครับ
คราวนี้กระโดดตบกระโดดตบโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตื่นยัง
โดนเมื่อกี้
โดน
ยิงแม่นด้วย
อะไรนะพี่บอส
โอเค
เฮ้ย
เป็นไง
เรียวลี่โอ้ยที่รักดีมา กเฮ้ยแล้วนี่คือไว้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้มันเป็นฟาร์มสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวพี่จะพาแก้มไปจับสัตว์มาเลี้ยงฝั่งซ้ายนี่เป็นอาหารดิบกล่องข้างบนบนหัวบนหัว
ไหน อ๋อ
เออฝั่งซ้ายนี่เป็นอาหารดิบฝั่งขวาเป็นอาหารที่สุกแล้วอันนี้พี่เพชรเป็นฝ่ายสวัสดิการให้เรา
อ่า ว้ายอีแมวกวักมาทำไมเนี่ย
ที่ห้องเราที่ห้องเรานี่จุดชมวิวนี่ไง
นางอ่ะ
มีเก้าอี้ให้เราสองคนด้วย
แอเช่ viewpoint ไปอีกวันเล
เฮ้ย
ยมันนั่งได้ปะเนี่ยซิดเหรอ
เป็นไงกดนั่งกดนั่งกดอีกดอี
เออโอ้
โอ้ ย แก้มมาแล้วไอ้โนเกียแล้วถือก้อนหินไปแล้วแก้ม
ไหนวะ
แก้มข้างบนหัว
แก้มแก้ม
อีนกชั่ว
มันบอกเล่นที่อะไรกัน
โอ้ยเดี๋ยวแก้ม
นี่มันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
เดี๋ยวแก้มเอาหัวปลาฉลามออกก่อน
เออนี่เป็นไงยิงโดนด้วยโอ้โหกูไม่เก่งว่ะยิงยิง
โอ้ย ยิงไง ยิงไม่โดน
โดดคนน่ารักเลย
มึงไปแล้วมันจะยิงยังไงอะโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งมันแก้มวิ่งมาแล้วแก้มยิงยิง
ยิงกูแล้วดูมันจะหยุดไม่หยุดมันโอ้ยดูดิมันมันมันมึงอยู่เฉยๆ
แก้มพี่ต้องยิงดักดัก
มึงอยู่เฉยๆได้ไหมเนี่ย
แก้มต้องยิงดักหน้ามัน
โอ้ยเดี๋ยวมันรอมันอยู่เฉยๆได้ไหม
เดี๋ยวพี่รอให้เดี๋ยวพี่รอให้เดี๋ยวพี่รอรอไป
ไม่อย่ามันหยุดดิมันหยุด
มันมาแล้วแก้มแก้มวิ่งมาแล้วแก้มวิ่งมาดิแก้มวิ่งมาดิ
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วยืนอยู่เฉยยืนยืนตะโกนอยู่ตรงเนี้ยไม่ได้จับได้ปะเนี่ย
ถ้าหยุดพูดจีนะมึงคือเบรกแต่แล้วอะคือไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเอานี่มันเฮ้ยแก้มจับได้นี่หว่า
เฮ้ยเอ้า
ก็แก้มก็เลงอยู่นะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแก้มจับได้
เออเมื่อกี้เมื่อกี้ก็ยิงได้
เฮ้ย
ก็แก้มก็เลงแล้วอะ
โคตรเท่อะอ๋อ
เชี่ยโดนตอนไหนวะ
เชี่ยโดนเถอะ
ก็มันแก้มก็เลงแล้วก็ปล่อยมันก็นั่นไปไงแต่มันอยู่ตรงเนินเขาพอด
อ๋อมัน
ี
หรอ
มันมาสะดุดล้มตรงนี้
ยาเบบี
เฮ้ยอุ้มเราเราอุ้มแล้วก็เอา
อุ้ยให้แก้มอุ้ม
เออก็น่ารักอ่ะ
เฮ้ยเชี่ย
อ้าดูตามันดิมันมองมันมอง
แรง เออมันมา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 
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เอ้าแก้มปล่อยทำไม
เหี้ยอะไรไปไหน แล้วไปไหนแล้วอะ
แก้มไม่หนีนะ
ยิงมันยิงมัน
โอ้ยเหี้ยอุตส่าห์จับได้แก้มยิงยิงยิง
อันนี้คือ อันนี้
เย็ดเก
เออ้
อ๋อแก้มอุ้มไปแล้ว
อ่ะ ไปรีบตรงเข้าเรือกันเลย
เอ้ย
โอเคตอนนี้เราก็ได้แปะมาแล้วนะครับ
งงแ
แพะแพะ
อ่ะแพะโอเคแล้วแพะเนี่ยเราไว้ทำอะไรบอส
ง
เราเอาไว้ตัดขนแล้วก็เราต้องไปคราฟกรรไกรตอนนี้เรายังไม่มีนี่กรรไกรตัดขนใช่แต่เราต้องเอาไปวิจัยก่อนทำกระเป๋าพอเราใส่กระเป๋าปุ๊บเราจะมีช่องเพิ่มช่องเก็บของในตัว
อ่า แล้วในเกาะหนึ่งมีสิทธิ์จะเจอสัตว์มากกว่าสองตัวไหมบอส
มีสิทธิ์ครับสามารถเจอได้ทุกพันเลยเจอทั้งไก่ทั้งไอตัวจามจุรีนี่
อยากเลี้ยงไก่
ครับพี่แก้มมาข้างหลังแก้ม
อีเวน
เออเรียบร้อย
เฮ้ย
ตายมึง
ไอ้โง่
ไอ้เหี้ย
นี่จัดการเลย
กูนึกถึงมอนฮันเลยเกมนี้
เก็บของแก้มเก็บของกดอีค้าง ได้ขนขนโอ้ยได้ขนเป็นสิบ
ตีเราครบแล้วนะครับหลังจากแยกย้ายไปทำภารกิจส่วนตัวกันมาตอนนี้
เราเราขึ้นไปยังไงต่อได้อีกอะพี่พอส
โอ้ยเหี้ยตก
พี่ปัดก็กลับมาแล้วนะครับ
อ้าวแถวที่สอง หูบอ
นี่ไปยิงตัวมันทำไม
ไอ้
เลือดพุ่งเลย ลูกธนูฆ่าตูดเลย
พี่ทำไมต้องทำมันน่ะ
ยเดี๋ยวดูหน้ามันดิมองหน้า
เออ
พี่ปา
ผมเริ่มกลัวพี่ปัดจะทำอะไรกับแพะเลยแล้วเนี่ยเผื่อเราเล่นกันต่อนะครับพี่เกมนี้
พี่ปาโอ้โห
โอ๊ย
แค่คอคอจะขาดเอา
โอ๊ยพี่จะอุ้มลูกหนูไปไหนพี่จะเอาลูกหนูไปปล่อยทะเลเหรอพี่
เออพี่โดน ใจร้าย
พี่บอล เอาลูกไปไหนอะอยู่ข้างล่าง
ฉลามที่ไหน
พี่
control control หมอบ แก้วลูกธนูออกเร็ว
ใกล้บ่ายสองของวันถัดไปแล้วนะครับ เราเริ่มเล่นเมื่อวานตอนบ่ายสองเนาะสถานการณ์เป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้กำลังเดินทางไปอีกเกาะเกาะหนึ่งนะที่เมื่อกี้ที่น้องบอสบอกนะ
คือเกาะมันหายากมันอยู่ไกลอ่ะมันยังไม่ถึงสักที
อันนี้คือเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เท่านี้คือไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดทั่วไปอ่ะเขาจะมีเทคนิคอะไรที่ทำสร้างได้เร็วกว่านี้หรือเปล่าแต่ว่า
เราก็ทำสุดฝีมือแล้ว
ใช่ครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับสำหรับจับน้องมากดนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณน้องแก้มมากนะครับผมนะครับ
ของแก้มนะคะ อย่าลืมติดตามได้ในเอ่อ ไอ จี ค่ะ เค เอ็ม เอ็ม เอ ไอ แก้มใหม่นะคะ ปกติเป็นช่างแต่งหน้าก็จ้างแต่งหน้ากันได้ค่ะ TikTok ด้วยก็ได้นะคะ เค เค เอ เอ็ม เอ็ม เอ ไอ ไอ ค่ะ TikTok
เฮ้ย
รับรับรับจ้างแต่งหน้าอย่างเดียว
ค่ะ
คือแบบรับจ้างเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่าแล้วปกอ่าแล้วปกติไม่ได้เป็นเหรอ
เฮ้ย
แล้วเราเป็นอะไรกันอ่ะ
งั้นงั้นปิดคลิปต้องหอมแก้มนะพวกอย่างเงี้ย
ตายแล้ว กลับบ้านแล้ว ไปทำไปทำงานต่อแล้ว
เอานี่เขาคอนเทนต์แก้มจริง
โอ้ยคอนทงคอนเทนต์อะไรล่ะ
มันมีในสคริปต์ ไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม